Show features stunts performed either by professionals or under the supervision of professionals.
วันนี้พี่บอมจะพาไปพบกับติ๊กเจต เขาเป็นใคร มาจากไหน ไปชม
วันนี้ผม ผมรอหลบพี่ก่อนนะ วันนี้ผมก็มีความอายเหมือนกันนะ เฮ้ยเขามองทำไมอะ ผมเสียวเนี่ย เขาจะตีแล้วป่ะ เออ นี่นะ วันนี้ผมเป็นพิธีกรนะซูมไม่ใกล้ซูมไม่ใกล้ซูมไม่ใกล้อ่าวันนี้ผมเป็นพิธีกรนะเห็นไหมเห็นไหม อ่าวันนี้ผมเป็นพิธีกรนะครับอันนี้ ใกล้ไป วันนี้ผมจะไปสัมภาษณ์ชีวิตเฮ้ย ชีวิตของคนตกอับคนหนึ่งนะครับ หรือจะเรียกว่า ไม่มีจะกินในใน ปัจจุบันนี้คนคนคนนี้นะครับ เราจะว่าเรียกว่าเป็นคนดังเมื่อก่อนนะครับ เขาเขาชื่อว่าติ๊กเจตเมื่อก่อนติ๊กเจต แต่ ชีวิตเขาพลาดพลั้งครับ ไป มั่วสุม กามยาเล่นหมดครับยาเสพติดยาวิตามินซีอันนี้ อันนี้ก็ไป พวก เฮ้ยอย่าเพิ่งขัดดิครับผมไม่ฮาเลยอ่ะ อันนี้ รายการเราได้เป็นสิทธิ์คนเดียวนะครับสิทธิ์รายการเดียวที่ได้สัมภาษณ์เขา เขาคือติ๊กเจต ผู้มั่วสุมทางกามอารมณ์ตอนนี้เขาเป็นเอดส์ระยะสุดท้ายครับก่อนที่เขาจะตายลงเราขอสัมภาษณ์เขาก่อนนะครับติ๊กเจตครับติ๊กเจต ติ๊กเจตครับ ติ๊กเจต ติ๊กเจตติ๊กเจต เดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นพิธีกรให้ นะครับ ผมพิธีกร ติ๊ก ติ๊กเจตติ๊กเจตติ๊กเจตอันนี้นะครับติ๊กเจตเอาสัมภาษณ์นะครับ มันมันมันจริงไหมครับที่คุณไปเล่นยาเสพติดครับเมื่อเดือนที่แล้วที่คุณถูกจับไปอยู่ในบางขวางครับ
บางขวาง ไม่รู้ มันช่วยผมด้วย
เขาเขาเขาอายนะครับที่เขามีปมด้อย ปมด้อยนะครับเขาอย่าแล้วผู้ชมอย่าเพิ่งอันนี้นะ
ผมตัวเตี้ยครับ ทำยังไงก็ไม่สูง ผมเศร้า ผมจะฆ่าตัวตาย
ผมจะต่อยมันครับผมเอาปมด้อยของสองคนมารวมกัน แล้วจริงไหมครับที่เขาบอกว่าคุณเป็นเอดส์ระยะสุดท้ายครับ
เป็นเอดส์ ผมผมหมุนมุกแล้วครับ ปล่อยผมไปเถอะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์คนใหม่นะครับ แล้วต่อไปเราจะมาชีวิตของคนเด็กแว้นนะครับเด็กแว้นคนหนึ่ง ที่ เขาพลิกผันชีวิตมาเป็นเด็กนิเทศนะครับ แว้นถึงต่างประเทศครับเขาเคยแว้นมาแล้วรอบหนึ่งครับ รถล้มครับ เกือบตายครับแต่เขาไม่ตายครับ ทำไมรู้ไหมครับทำไมรู้ไหมครับเขาไม่ตาย เพราะเขาไม่ได้ขับครับ เอาใหม่คงไม่ทันแล้วครับผู้ชม อันนี้ครับเราได้สัมภาษณ์ครับเขาคือ อุทิศ อันนั้นมุกหรือคนตายทุย นิ้ว แล้วจะพบกับคนคนนี้นะครับเขาคือแวนบอยบอสครับ สกอยมึงเลย พร้อมสกอยมาหนึ่งคนนะครับนั่งข้างไหนนั่งข้างสกอยหน่อยครับข้างสกอยหน่อยนั่งข้างสกอยหน่อยครับ ครับ จริงไหมครับที่คุณเคยไปแว้นถึงต่างประเทศครับ
อ๋อจริงครับผมระดับชาติเลยครับแข่งขันมาเยอะแล้ว
คุณคุณใช้รถอะไรแข่งครับ
ฮะ อ๋อ ใช้รถสามล้อครับ
สามล้อ รถสามล้อแว้นป้ามึง
โอ้ยได้โหได้หมดอ่ะสามล้อผมดิฟเป็นยกล้อได้หมด
ครับอันนี้คือเพื่อนสนิทของเขานะครับอันนี้เคย เออเอาเยอะมาเลยครับอันนี้คือเมื่อก่อนเคยเป็นสกอยมาก่อนนะครับเพื่อนของเขาสกอย ดูหน้าแล้วหน้าเหมือนสกอย
เอาฮ่าฮ่า
คือ เมื่อก่อนที่คุณซ้อนท้ายคุณบอสนะครับคุณเป็นสกอยครับ คุณ คุณ คุณไปไกลๆได้ไหมครับ รายการเอง กูปิดรายการดีกว่าครับกูไม่ได้คุย ครับเอ่อที่คุณเป็นสกอยครับคุณคิดยังไงกับคนที่เขามาว่าคุณว่าเป็นสกอยแล้วมันแบบโชว์โชว์นู่นโชว์นี่ครับมัน ฮะไม่มีครับ
เป็นคนดี มีคุณธรรม
ครั้งหน้าก็ไม่บ่งบอกนะครับ
แต่ที่เลิกนี่เพราะว่านี่ ซ้อนปุ๊บใช่ไหมแว้นปั๊บ งี้เลย
ไอ้นี้คืออะไรครับ
ยกล้อ
ยกล้อ เหมือนกาแฟยกล้อเหรอ
ไป ไม่ใช่นะอะไรวะ <laughs> อะไรอะไร ก็แม่แย่ยกล้อ ตัดด้วยนะเมื่อกี้เมื่อกี้ตัดออกไปนะ อะไรวะกาแฟยกล้อ
มันนอกอะ กลับมาที่คุณคุณบอสแว้นนะครับเด็กแว้นเอ่อตอนนี้คุณขับสามล้อแว้นนะครับคุณมีกี่เกียร์ครับสามล้อ
ฮะวีสี่ครับ
สี่เกียร์มีเกียร์อะไรครับ
เอ้า
ห้าหก
มันมันติดตรงนี้ครับที่มันเขาไม่ใช่ตลกอัจฉริยะ นี่แหละครับผมชอบ ชอบให้เขาคิดไม่ทันเนี่ยอายเขาเขาอาย
ผมอายครับ
อ่าก่อนก่อนจะจบกับการสัมภาษณ์ของแว้นกับสกอยครับอยากให้เขาหอมแก้มกันให้ดูเลย ให้เขาให้
มาเลย
เออมาเลย ครับไม่เป็นไรครับต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งนะครับ เขาเป็นเด็กนักเรียนทุนเมื่อก่อนครับสมัยที่เขาเรียนออกฟอร์ดนะครับ เขาเคยได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแต่ตอนนี้เขาตกอับครับพอมาคบกับไอ เตเจตครับ เขาถึงกับชีวิต ต้องไปขายปลาร้าปลาไหล ที่ตลาดดอนเมืองบนรันเวย์นะครับ เขาคือคุณตั้ม หรือฉายาเขาตั้มบางมด ที่ที่เรียกบางมดเพราะว่าอะไรถามเขาได้เลยครับ นี่แหละครับผมชอบผมชอบ เฮ้ยเขาคิดไม่ทันเลยผมชอบ ครับตั้มบางมดครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าครับเมื่อก่อนที่คุณได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจริงๆไหมครับ
ผมไม่จริงครับ <laughs> ผมจ่ายตังค์เอาครับ
ไอ้ตั้งเอาเหรอครับ
จ่ายตังค์ยี่สิบครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ที่ผมพูดไปนะครับตัดทิ้งเลยครับ ไอ้ติ๊กเจ็ดเงียบไปครับมึงจะช่วยนี้ อ่าแล้วทำไมคุณถึงพลิกผันไม่ไปเป็นเรียนหมออะไรพวกนี้ครับ
อ๋อครับพอดีอยากเรียนหมอครับแต่ว่า ตังค์ไม่ถึงครับ
ครับเขาใช้เงินเท่าไหร่ครับเรียนหมอ
ก็หลายแสนครับกว่าจะจบได้ครับผมก็เลยในการจ่ายให้กับอาจารย์ในการเอาเกรดนะครับ
แล้วบ้าน อ่า แล้วบ้านคุณมีตังค์เท่าไหร่ครับ
<coughs> มีอยู่ประมาณห้าสิบครับ
ห้าสิบ อันนั้นบ้านหลังหนูครับ
ห้าสิบล้านครับห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้านมึงไม่มีตรงไหนครับแสนเดียวเนี่ย ครับขอบคุณมากครับผมสำหรับเด็กครับแต่กูไม่อยากต้องการติ๊กเกตครับไปไกลครับ
ผมอยากถามว่าสี่คนนี้งานจะเสร็จไหมครับ
ครับต่อไปเราจะไปถาม เด็กติดยานะครับเคยเป็นเพื่อนสนิทกับหนูมิเตอร์เอ้ยหนูเชิญยิ้มครับ เขาคือ ไต หรือชื่อจริงๆไตวาย ครับ ตอนนี้เขาอยู่กับเมียอยู่นะครับ เราไม่สามารถรบกวนเขาได้เลยนะครับ ถ่ายไว้แถวครับ นะครับเขาคือแก๊ปสิบศพครับ ตบยุงครับตบยุง คุณแก๊ปครับ จริงไหมครับที่คุณ เฮ้ยอย่าหนีความจริงนี่ครับ นี่แหละครับ สงสัยข่าว ข่าวก็สิบซุบซิบจะเป็นเรื่องจริงครับที่ แคปสิบศพ จะจีบจริงๆเออ แล้วคุณมีวิธีจีบยังไงครับ เขาไม่ยอมบอกเคล็ดลับครับสงสัยเขาจะมีของดี ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับเรามาเปลี่ยนคนดีกว่า อ๋อได้ครับได้ครับมาแล้วครับนี่คือยิ้วสยิวสยิว ยิ้วสยิวกิ้วคนนี้ก็ได้ฉายานะครับคือ ผู้หญิงเจอปุ๊บ
ทำไมครับ
หนีหมดครับดูจากหน้าครับครับ
ทำไมครับ
คือ มีคุณมีวิธีจีบหญิงไงครับทำให้เขามาติดคุณเต็มเลยครับ
แหมคนไม่ใช่แมงวันติด
แมงวันมันติดตรงไหนครับหลังเล่นมุก ไอ้ติ๊กเกตหน้าเตะนะครับทากาว
ทากาวไม่ยังทาไหว
ผู้หญิงนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยลืมจัดนะเว้ย
ความบังเอิญที่รถฉันเสียฉันเลยต้องยืนข้างเธอและตัวแสนเปียก ทำไมเธอต้องมองฉันเหมือนฉันคงต้องตายถ้าไม่ได้รู้จักเธอ